สวัสดีครับจากร้าน waterdd นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับการประกอบชุด uv นะครับ กรณีลูกค้าได้เครื่องกรองน้ำที่มีชุด uv นะครับ จะต้องประกอบชุดหลอดไฟเข้าไปนะครับ เพราะปกติเราจะแยกกันนะครับ จะไม่ประกอบเข้าไปเลยนะครับ เพราะจะมีปัญหาเรื่องการสั่นสะเทือนนะครับ ก็เลยต้องแยกนะครับเวลานะครับลูกค้าได้ชุด uv ไปนะครับ ก็จะมีหม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดอตัวโครงอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นโครงอลูมิเนียมสำหรับชุด body นะครับ ข้อต่อนะครับกับ O-ring ตัวนี้สำคัญนะครับ ลูกค้าอย่าให้หายเด็ดขาดนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันน้ำซึมนะครับ ปกติจะแพ็คไปกับชุดไส้นะครับ จะอยู่ในชุดไส้นะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกค้าได้ไปแกะถุงชุดไส้ออกระวังด้วยนะครับ ขั้นตอนนะครับ เราก็แค่หมุนนะครับหมุนข้อต่อ ตัวสายยางนะครับจะเข้าออกซ้ายหรือว่าเข้าขวาได้หมดนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางทางออกเข้าได้หมดนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ลูกค้าจะเข้าทางนี้ก่อนก็ได้ หรือว่าเข้าทางนี้นะครับ หรือว่าออกทางนี้หรือว่าออกทางนี้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ ตามเขาเรียก ตามสถานะพื้นที่ของเรานะครับ หลังจากที่ประกอบตัวข้อต่อเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าหมุนตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้จะเป็นเกลียวอลูมิเนียมนะครับ ด้านในจะเป็นสปริงนะครับ ลูกค้าสำหรับดันหลอดกลับคืนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ปกติเราก็จะมีแถมคู่มือให้ด้วยนะครับ ตัวนี้คือคู่มือการใส่นะครับ คู่มือการใส่นะครับ ก็จะขั้นตอนก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่องรายละเอียดการใส่หลอดนะครับ ตัวหลอดนะครับจะแพ็คไปอยู่ในถุง จะมีไส้หลอด uv หนึ่งตัว แล้วก็จะเป็นหลอดคลอสหรือว่าหลอดแก้วสำหรับกันน้ำนะครับ เป็นหลอดแก้ว ตัวนี้หลอดแก้วนะครับ หลอดอันนี้หลอดตัวไส้หลอด เดี๋ยวแกะให้ดูครับ ตัวนี้จะเป็นหลอดคลอสหรือว่าหลอดแก้วนะครับสำหรับใส่ไส้หลอดนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาตัวนี้จะเป็นหลอด uv จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ หน้าตาของหลอด uv เป็นอย่างนี้นะครับ ย้ำนะครับ มีสองหลอดที่แถมไปนะครับ ลูกค้าเอาไปใส่ที่บ้านนะครับ จะมีสองหลอดนี้ต้องไปประกอบเพิ่มเองนะครับ ก็ลดปัญหาเรื่องการกระแทกนะครับผม เบื้องต้นนะครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ เราหมุนหลังจากเราหมุนตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเอาหลอดแก้วนะครับ นี่คือหลอดครอสนะครับ แก้วของเรา ตัวนี้ O-ring นะครับ เราเอา O-ring นะครับใส่เข้าไป เลื่อนเข้ามาประมาณหนึ่งเซนประมาณหนึ่ง หนึ่งเซนนะครับหนึ่งเซน หนึ่งจุดห้า ก็ได้ครับ แล้วแต่ให้อยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ด้านน้ำด้านหลอดเข้านะครับ จะเป็นตรงนี้ อันนี้ด้านกลม เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็ใส่ตรงนี้ สังเกตดูด้านในจะเป็นสปริงดันหลอดอยู่ ลูกค้าก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็ได้ได้หน้าตาอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องขันจนเอาให้แน่นเลยนะครับ ไม่ไม่ต้องขันขนาดนั้นนะครับ เอาพอตึงมือนะครับ ถ้ามันซึมเราก็ถอดออกมานะครับ ถ้ามันซึมเราก็ถอดออกมาใหม่นะครับ แล้วก็มาขยับ O-ring นะครับ มาขยับ O-ring เข้าไปใหม่นะครับ ให้โผล่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หมุนเข้าไป ง่ายนิดเดียวครับผม จะอยู่ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไส้หลอด นะครับ ตัวไส้หลอดไส้หลอดเราจะใส่กับชุดหม้อแปลง อันนี้คือชุดหม้อแปลงนะครับ ลูกค้าไส้หลอดเราใส่ไปที่เขี้ยวนะครับ จะมีเขี้ยวใส่กันพอดีสี่รูนะครับใส่ไม่ต้องแบบเอาให้แน่นเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ อันนี้เอาใส่พอตึงมือนะครับ ยัดเข้าไปพอดี เสร็จแล้วก็เสียบเข้าไป ตัวหลอดแก้วนะครับห้ามมีน้ำรั่วน้ำซึมนะครับ แล้วก็ตัวหม้อแปลงนะครับนี่เราจะใส่ประมาณนี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ ส่วนตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับ อย่าให้โดนน้ำนะครับ เพราะจะถ้าโดนน้ำจะหมดประกันทันทีนะครับนี่ครับ นี่คือขั้นตอนการประกอบชุด uv นะครับ ประกอบง่ายๆนะครับ อายุการใช้งานนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ชั่วโมงถึง แปดพัน ชั่วโมงนะครับ จะอยู่ประมาณนี้ การเปลี่ยนก็แล้วแต่ลูกค้าเลยครับ ถ้าบางคนต้องการเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลย แต่บางคนก็ต้องการให้หลอดอ่าไม่ติดค่อยเปลี่ยนก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ